ก็เบอร์ S นะ ที่ซื้อไปเป็นของสมิธจะเป็นเบอร์ S
นี่เลกกิ้งบองโวยาร์
เบอร์ S สมิธจะเป็นเบอร์
น้ำหนักตัวเท่าไหร่คะพัดได้แบบ บอกน้ำแน่
110ครับ
110น้ำหนักตัว110โล อันนี้ใส่ไซส์ XL ได้เลย
พี่เอาสองอัน
นี่เห็นไหม ใส่แล้วเป็นยังไงคะรีวิวให้ฟังหน่อย
ใส่แล้วกระชับ
กระชับไหม
ยกกระชับ
กระชับเนาะ เนี่ยคือเลกกิ้งบองโวยาร์ เบิ้งเปิดทองให้เบิ้งหน่อยจ้า เห็นไหมหันหน้ามาหน่อยครับ ใส่ได้เลยใส่ XL ก็พอกางเกงดึงดีๆหน่อย ใช่ใช่ใช่ เรียบร้อยอันนี้คุณพี่ล่ะคุณพี่ไม่ถอดเหรอ
ใช่
คุณพี่ใส่แล้วใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ใส่เลกกิ้งแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเคแค่นี้แหละ
แค่นี้แหละผม
ใส่แล้วเป็นยังไงรู้สึกดีไหม
สบาย สบายครับสบายสบายมากเลยครับ
เนาะ อันนี้กะว่าเอาไปใส่เราได้แบบที่ใส่ไปออกกำลังกายพอได้แบบเด่นกลางค่ะ
เออคนนี้เลยเน้นๆคือคนเนี้ยหน้านี้เลย
คนนี้ รู้สึกประคองตรงนี้ไหมใส่เลกกิ้งแล้ว
ครับครับ คองแล้วมัน ตึงตรงหลังเลย
แค่นี้ก็ใส่ได้แล้วผู้ชายหันหน้ามาให้หน่อยค่ะขอ